ตัง ตัง ตังทำอะไรลูก สภาพ อร่อยแล้วลูก อร่อยแล้วเนี่ย อร่อยแล้ว อร่อยแล้วเนี่ย
กินบ่ได้อันนี้ สิบอก นี่ เอาอันนี้ แหละกินบ่ได้ โอ้ย
นะ แม่กินด้วย แม่ขอด้วย ให้แม่กินด้วย ให้แม่กินด้วย ให้แม่กินด้วยเลย อ้ำสิลูก อ้ำ อ้ำ มัมมัมเร็ว อ้ำ โอ้โห พี่น้องคะ หนูทำอะไรเนี่ยลูก ทำอะไร ปลูกข้าวเหรอ ตัง ตัง โอ้ พี่น้องคะ ช่วยด้วยค่ะ เจ้าช่วยกล้วยทอด
จัน
อร่อยไหมลูก
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
อร่อย สภาพ เก็บตรงไหนก่อนดีคะ พี่น้องคะ แย่งค่ะ แย่ง
ยายตุงแย่งน้อง
แย่งเขาก็ได้
ระวังน้อง
ทำอะไรลูก ทำอะไร
มันสิมีหยังตุง
ไม่ได้ลูก ไม่ได้ ไม่ได้ มันกินไม่ได้นั่นน่ะ กินไม่ได้ ตัง
บ่นะ โกโก้คนน่ะ เก็บจังไง นั่นน่ะนกเอี้ยงมา บาดุกขึ้นนะ กูมันเป็นตาหัว ตั้งหน้าตั้งตา
แหม
ของนางก็มัดบ่
สภาพค่ะ
อุ้ย เหนียวเบิดเลย
เต็มเลยค่ะ
ต้องอาบน้ำ
ขอให้หนังก็ไม่เสร็จประเดิมคุณปา
เอาข้าวมาคนละ
เนี่ย ไปหาดึงของสุนัขก่อน จักบาท